สวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek Analyze คุณอยู่กับณดุจแล้วก็ทีมงานที่มี 2 คนทางซ้ายขวา ซึ่งตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ เอาละเราจะเสกให้ 2 คนนี้มาพร้อมนะ 1 2 3 มาเลย ทุกคนอาจจะงงว่า 2 คนนี้มาได้ไงใช่ไหมฮะ งงเหมือนกันมาจากไหนฮะ
เดินมา
ขอบคุณมากนะรู้แล้วเว้ยนี่มาจากไหนฮะ
มาจากหนองจอกครับ
หนองจอกอ๋อใครๆก็รู้จักหนองจอกที่อยู่ใกล้ๆบางแคปะ
ใช่
นั่นมันหนองแขมนี่หว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ไม่
ไม่ใช่
เพราะว่า
ฮาใช่ไหมเอาละวันนี้จะมา
ไม่ใช่
analyze เรื่องหนึ่งกัน อันนี้พอดีว่าอันนี้ชื่อคุณฟิลคุณฟิลเนี่ยจะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องไฟฟ้าให้เรานะในบางครั้งที่เรามีการวิเคราะห์เรื่องไฟฟ้า
ครับ
ส่วนนี้คุณโอ๊บเนี่ยจะมานี่คุณโอ๊บป้ากำลังสไตล์ของเราเนี่ยนะก็จะมาคอยดูแลเราเรื่องของข่าวสารมือถือว่ามีความน่าซื้อมากน้อยเพียงใดนี่พูดเลยนะพูดถึงคุณฟิลก่อน
ครับ
คุณฟิลฮะช่วงนี้ต้องบอกว่ามีข่าวมือถือระเบิดเยอะมาก
ใช่ครับ
นี่พูดเลยระเบิดกันมาทั่วหน้าคุณโอ๊บช่วงนี้มีอะไรระเบิดบ้าง iPhone ระเบิดยัง
ไอโฟนระเบิดแล้ว
โนเกีย
ระเบิดแล้ว
เห็นมีคนพูดนะว่าระเบิดแล้วซัมซุงเนี่ย
เห็นมีคนบอกว่าระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้ว iMobile
ระเบิดแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้วหรือ LG นะฮะอย่าน้อยหน้าฮะ LG อย่าน้อยหน้าเดี๋ยวเขาจะด่าเราปะวะอันนี้ต้องมาพูดกันก่อนครับคุณฟิลว่ามันระเบิดได้อย่างไรเราจะเริ่มต้นจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกอันที่ระเบิดเนี่ยเกิดจากสิ่งเดียวเลยทุกเครื่องที่เห็นนะเสียบสายชาร์จไว้
ใช่ครับ
คุณฟิลอธิบายหน่อยว่าสายชาร์จเนี่ยมันทำงานอย่างไรเริ่มต้นจากไฟบ้านก่อน
ไฟบ้านนะครับมันก็จะเข้ามาผ่านอะแดปเตอร์
ฮะไฟ
อะแดปเตอร์ก็จะแปลงจากไฟ220โวลต์เป็น
คือไฟบ้านเราเนี่ยเป็น220โวลต์
ใช่ครับ
มีไฟ220โวลต์แล้วก็แปลงมาเข้า
อ่าใช่ เข้าอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์เนี่ยจะเหลือประมาณ
เหลือ5โวลต์
1 แอมป์โดยเฉลี่ยทั่วไปเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าจะแปลงจาก220เหลือ 5คุณโอมใช้ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็น
เป็นแล้วมันเป็นยังไงต่อ
ก็จ่ายเข้าโทรศัพท์เลยครับ
ฮะแล้วคราวนี้มันระเบิดได้ยังไง
มันอาจจะวงจรตัวตัดต่อ charger ของโทรศัพท์อาจจะมีปัญหา
อันนี้คือตอบไม่ได้ว่าปัญหาเกิดจากอะแดปเตอร์หรือว่าเครื่อง
ครับผมอันนี้ผิดพลาดของตัวเครื่องมันอยู่แล้ว
คือ อาจจะถ้าเป็นอะแดปเตอร์พังงานประกอบอะแดปเตอร์มันนั้นไม่ดีอ่ะมันบึ้มตรงอะแดปเตอร์ก่อนหรือว่ามันบึ้มที่มือถือด้วย
อ่า มันจะบึ้มอะแดปเตอร์ก่อนครับ
บึ้มอะแดปเตอร์ก่อนแต่ไม่ผ่านบึ้มที่มือถือ
ครับ ถ้าซวยก็จะพาไปมือถือด้วย
ส่วนใหญ่มันคิดว่ามันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นไหม
มีเพราะมันเชื่อมสายมันถึงกันหมด
มี อ๋อก็เหมือนไฟช็อตเราติดต่อไปเรื่อยๆคุณโอเคยโดนไฟช็อตปะ
ใช่
เคย
เคยใช่ไหมวันนี้ก็คือแบบสวยขึ้นเพราะว่าโดนไฟช็อตมา
ประมาณนั้น
นี่พูดเลยตอนที่เราตายนี่ก็ไฟช็อตกัน
ใช
ซึ่งจะพูดทำไมว่าไม่เกี่ยวเลยต่อกันเรื่องเราดีกว่าเขาเลยบอกเลยว่าคือ
่
IC ที่มันอยู่ในอะแดปเตอร์พอมันระเบิดตู้มเนี่ยคือมันพัง
ใช่
เสื่อมเนี่ยก็คือช็อตมีคนฝากมาถามว่าถ้ามันหล่นถ้าอะแดปเตอร์เดี๋ยวเราไปขว้างหล่นเนี่ยแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะมีอุปกรณ์ตัวนึงหล่นแล้วมันช็อต
มีเพราะว่าอุปกรณ์บางครั้งมันบัดกรีไม่แน่นอยู่ที่ราคาอะแดปเตอร์ด้วย
คุณประเมินค่าชีวิตคุณไว้ด้วยอะแดปเตอร์กี่บาทเคยเห็นตามร้านขายอยู่กี่บาทคุณโอ 100
หลายหลายร้อย
ถูกกว่านั้นก็เคยมาแล้วนะ
ใช่99ก็มี
99 ก็มี
50 99 อย่าเรียกว่าถูกกว่า100เรียกว่า100เหอะ50ก็มี
ครับ
เคยเห็นนี่พูดเลยแล้วว่าถ้าเขาขาย150ได้คุณคิดว่าต้นทุนมัน
ใช่ มันไม่เกินร้อยอ่ะ
ก็ต้องต่ำกว่า50ต่ำกว่า100 แล้วคุณเอาชีวิตคุณไปไว้กับ20
ใช่
บาท30 บาทอะไรอย่างนี้น่ารักสดใสแล้วเกิดอะไรสุดท้ายเป็นไงคุณโอ๊คมันก็บึ้ม
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นอะแดปเตอร์อาจจะเป็นที่มือถือมือถือเนี่ยมันจะมีที่ชาร์จไฟอยู่ข้างล่างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม วงจร ใช่ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพวก charger มันอาจจะเสื่อมสภาพโดยมันอาจจะผิดพลาดมาจากการผลิต
อือฮึคืออย่าซื้อมา2 วันแล้วเป็นก็ได้
ใช่
คือพลาดหลุด QC ว่างั้นเถอะ
ใช่
แล้วก็ตุ้ม
ตู้
ตุ้มแน่นอน
ตู้แน่นอน
แล้วนี่ทำไงอ่ะ
ก็แล้วแต่ดวงอะครับโทรศัพท์ตอนนี้ก็ดวงทั้งนั้น
นี่ก่อนซื้อโทรศัพท์ต้องไปทำบุญป่ะ
ประมาณนั้น
มีที่แนะนำไหมคุณอบทำบุญ
<laughs>
ก็คงต้องวัดล่ะ
นี่ทำไมเราเชื่อเลยว่าเราต้องทำบุญตักบาตรเพื่อซื้อมือถือกันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเราซื้อกับแบรนด์ที่มันอินเตอร์นิดนึงก็อาจจะใช้คำว่าอาจ
ใช่ อืม อาจจะ
จะไว้ใจได้มากขึ้นในระดับหนึ่งใช่ไหมเราซื้อแบรนด์จีนกับเราซื้อสมมติเราซื้อ
ใช่
iPhone อย่างเงี้ยโอกาสที่ iPhone จะระเบิดก็ย่อมน้อยกว่า
น้อยมาก
น้อยลง
น้อยก็ลงแต่ไม่ใช่ไม่ระเบิดนะคือน้อยลงแล้วไงก็ฝากทุกคนใช้แล้วถ้าเกิดว่าสาย
อืม ใช่
USB แบบถูกๆล่ะส่งผลไหม
ไม่ส่งผลครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนี้อ่ะ
แสดงว่าสาย USB ไม่ทำอะไรไม่ได้
ครับใช่มันก็แค่ชาร์จไฟช้าลง
ก็จะเกิดจากอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวเครื่อง
ใช่
แล้วที่มันบึ้มขึ้นมานี่ก็คือหลุด QC เลย
สองอย่าง เรื่องของ มันอาจจะหลุดตอนที่ test QC อาจจะไม่มีปัญหาไงแต่ก็คือเอามาใช้ปุ๊บมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น
อ๋อ อันนั้นก็คือต้องยอมรับความซวยไป
ใช่
แล้วยี่ทำไงก็มีข้อแนะนำไหมคุณโอ๊คปกติชาร์จแบตไว้ตรงไหนมั้ง
หัวนอน
ถ้ามันระเบิดนี่หัวแตกเลยนะ
ใช่
สมองนี่พุ่งไปอีกทางเลยนะ
ใช
นี่ก็ไปวางไว้ล่างพื้นหน่อยแล้วกันเวลาระเบิดก็พื้นพัง
่ ตั้งบนฉนวนพยายามตั้งบนฉนวนพวกอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ
อ๋อ
พวก
ตั้งเป็นยางนี่
เหมือน
ต้อง
ครับ
เหมือน
มันยาก
ยางนี้เรียบร้อยเลยเวลาระเบิดขึ้นมามันไหม้นะ มันต้องตั้งพวกบน
อ๋อ อะไรไม่นำไฟ
กระจกบนโต๊ะกระจก
อ๋อกระจก
อะไรพวกเนี้ยโต๊ะกระจกมันจะไม่นำถูกไหมครับ
คือมันระเบิดในกระจกไม่แตกแน่
ใช่มันก็แค่ระเบิดและไฟขึ้นปู
อ๋อนึกว่าระเบิดแบบมันระเบิดน้อยหน่าย <laughs> ตู้มกระจกแตกพุ่งเข้าตาตายอย่างเงี้ย
ส่วนมากมันก็จะเป็นแค่แบตมันจะบวมแล้วก็จะกลิ่นออกมาเหม็นแค่นั้นเองครับแล้วก็จะมีมันจะเป็นไฟประกายออกมานิดหน่อยครับผม
อ่าฮะ เราก็ช็อต คือไม่แบบไม่ใช่ตู้แบบในหนังที่เราคิดกัน
ไม่ใช่อันนั้นมันสำหรับไฟสูง
นั้นเวอร์แล้วใช่ไหม
เวอร์เกินครับ
อันนั้นคืออาจจะต้องเสียบไฟบ้านแล้วพังตายแต่ตอนนั้นนะฮะ
ใช่ กระแสมันน้อยมาก
น้อยมากอันนี้ก็คือแบบนี่คือเรื่องการเจาะเรื่องนี้เลยอันนี้สำหรับคุณฟิลในฐานะที่เป็นคนที่แบบว่าเก่งเรื่องไฟฟ้าในระดับหนึ่งเลยเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พวกเนี้ยเสียบไปเล่นไปได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ได้แน่นอน confirm
ครับ ไม่ confirm ครับ
แต่ไม่ดีใช่ไหม
แต่ไม่ดีครับคือทางที่ดีให้มันชาร์จก็ชาร์จไปเลยครับอย่าไปเล่นมันเลยเพราะว่าโอกาสที่แบบเครื่องมันร้อนอะไรพวกนี้ต่างๆหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นถ้ามันระเบิดบนมือเราล่ะครับทำไงล่ะเออ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ ก็มือขาดก็เปลี่ยนมือได้ไหมคุณโอ๊ค
ใช่
เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้
เป็นไม่ได้นะ
นะ นี่คนไม่ใช่ไอรอนแมนนะฮะก็อันนี้ก็คือจริงๆแล้วคือเสียบเล่นได้แต่ว่าไม่แนะนำ
ครับ ครับ ไม่แนะนำครับ
เพราะถ้ามันเกิดพลาดก็คือบึ้มในมือ
ใช่ถ้ามัน
อย่าไปยุ่งกับฟืนไฟ
เรายอมมันระเบิดบนเตียงนอนดีกว่าระเบิดบนมืออะ
แต่ถ้าเรานอนอยู่บนเตียงนอนนี่หัวกระจุยเลยนะฮะนี่พูดเลยนะ
<laughs> ใช่
ตู้มีข้างหนึ่งเมื่อกี้ตู้ข้างนี้ตอนนี้ตู้ข้างนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เรื่องของที่ชาร์จแบตก็ใช้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดีๆไปแล้วกันสำหรับวันนี้
ครับ
StepGeek Analysis ขอล่ำลาไปก่อนนะฮะไหว้ท่านผู้ชมนะฮะสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ